คณะราษฎร 2563 สืบทอดมาจากคณะราษฎร
เจตนารมณ์ อะไรอย่างนั้นอาจารย์
2475
แล้วก็บอกว่าจะทำภารกิจของคณะราษฎรให้สำเร็จแทนรุ่นนั้นเนี่ยอาจารย์มองยังไงกับปรากฏการณ์นี้ฮะ
ก็เป็นเรื่องที่แปลกในแง่ที่ว่าเขาไปเอาขุดกระดูกคณะราษฎรนะฮะ ขึ้นมาเป็นข้ออ้างนะ
ครับอาจารย์
ตอน 2475 เนี่ยนะครับคุณประยูร ภมรมนตรีนะไปอัญเชิญเจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรค์นะที่วังบางขุนพรหมซึ่งเป็นที่ตั้งธนาคารแห่งประเทศไทยนะ เจ้าฟ้านครสวรรค์ก็บอก ตะยูนแกจะเอาจริงใช่ไหมเพราะว่าท่านเป็นคนเลี้ยงพลโทประยูร ภมรมนตรีมานะ เป็นข้าหลวงเดิมนะ แล้วท่านก็มีคำทำนายบอกว่า แกคอยดูว่าพวกแกสุดท้ายจะต้องฆ่ากันเอง
อืม
แล้วไม่ตายดี
ครับ
นะ ก็สรุปคือสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรค์ ก็ทรงแม่นยำทุกประการนะครับคณะราษฎรเนี่ยไม่ได้ตายบนแผ่นดินไทยนะแล้วก็ไปตายเมืองนอกหรือไม่ก็มีอันเป็นไปในทางใดทางหนึ่งแล้วที่แปลกก็คือถ้าใครไปเดินวัดพระศรีเนี่ยนะจอมพลป.จะไถ่บาปหรืออะไรก็ตามแต่ไม่รู้นะแต่ว่าตอนมีชีวิตอยู่เป็นเพื่อนกันที่ฝรั่งเศสก่อการมาด้วยกันเนี่ยนะพอตายแล้วจอมพลป.อยากให้มาอยู่ด้วยกัน
อืม
หมายความว่าเจดีย์ใต้เจดีย์วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนเนี่ยนะครับฟากหนึ่งก็จะเป็นที่เก็บอัฐิจอมพลป.อีกฟากหนึ่งก็เป็นที่เก็บอัฐิของนายปรีดีพนมยงค์ซึ่งเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งของจอมพลป.
ครับ
ทั้งที่เป็นเพื่อนสนิทกันมาก่อนคืออำนาจมันทำให้คน
อืม
ฆ่าฟันกันเองแล้วก็ไม่ตายดีทั้งคู่นายปรีดีก็ไปเสียชีวิตที่ฝรั่งเศสจอมพลป.ก็ไปเสียชีวิตที่ญี่ปุ่น
ครับ
แล้วฐานพระเจดีย์วัดพระศรีก็เป็นที่เก็บอัฐิของคณะราษฎรที่ตอนมีชีวิตอยู่รบราฆ่าฟันกันนะคราวนี้การไปรื้อฟื้น 2475 มาเนี่ยนะครับมันก็เป็นสัญลักษณ์ประการเดียวคือ ต้องการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะว่า 2475 เนี่ยเป็น ช่วงที่สถาบันพระมหากษัตริย์ตกต่ำที่สุดในแง่ของพระราชอำนาจในแง่ของบารมีนะแล้วก็ถูกรังแกนะอย่างสารพัดนะฮะไม่ว่าจะเป็นกรณีของ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยาชัยนาทนเรนทรนะครับซึ่งเป็นพระราชโอรสบุญธรรมของสมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้าเนี่ยนะครับเป็นย่าของในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นทวดของในหลวงรัชกาลที่ 10นะ สมเด็จกรมพระยาชัยนาทนเรนทรเนี่ยนะครับรัชกาลที่5เป็นลูกกำพร้าอายุ12วันนะแม่ก็คือเจ้าจอมมารดาหม่อมราชวงศ์เนื่องสนิทวงศ์เนี่ย ถึงแก่กรรมรัชกาลที่5ก็อุ้มลูก2คนนะ บอกว่ามาให้สมเด็จพระพันวษาบอกว่ายกมาให้เป็นลูกแม่กลางให้สมเด็จพระพันวษาเลี้ยง สมเด็จพระพันวษาท่านก็เลี้ยงมาคู่กับเจ้าฟ้ามหิดล
ครับ
เหมือนพี่น้องแท้ๆแล้วก็เป็นคนชวนเจ้าฟ้ามหิดลเนี่ยไปเรียนแพทย์จากทหารเรือนะเพราะท่านเห็นว่าเจ้าฟ้ามหิดลเนี่ยจะทำประโยชน์ให้กับประเทศได้มากถ้าหันมาวงการแพทย์และสาธารณสุขนี่คือความคิดของสมเด็จกรมพระยา สมเด็จกรมพระยาชัยนาทก็ถูกจอมพลปเนี่ยเอาไปขังคุกด้วยศาลพิเศษนะแล้วก็ลดยศลงเป็นนักโทษชายนะ รังสิตนะ เหตุการณ์นั้นเนี่ยทำให้พระพันวษาทุกข์พระทัยที่สุดแล้วก็ ต้องตัดสินพระทัยให้หม่อมสังวาลมหิดลนะกับพระเจ้าอยู่หัวอีก2พระองค์แล้วก็สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนาเนี่ยเสด็จไปสวิตเซอร์แลนด์ เพื่อให้พ้นจากภัยการเมืองแล้วสมเด็จพระพันวษาก็ปิดประตูวังสะปทุม นะไม่ต้อนรับใครกลัวกระทั่งว่าทรงเกรงว่าถ้าเกิดว่า พระญาติหรือพระราชวงศ์พระองค์ไหนมาเฝ้าพระพันวษาเนี่ย ก็จะมีรายงานลับไปถึงจอมพลปแล้วกลัวว่าจะพระราชวงศ์พระองค์อื่นที่มาเกี่ยวข้องกับพระพันวษาจะถูกรังแกนะ เป็นยุคที่ เรียกว่า พระมหากษัตริย์ถูกรังแกมากที่สุด
ครับ
ตอนที่ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่8กับรัชกาลที่9เสด็จนิวัตพระนครเนี่ยนะครับ จะมีบันทึกไว้นะฮะซึ่งเป็นเรื่องจริงก็คือว่า จะเสด็จที่ไหนเนี่ยต้องขออนุญาตจอมพลปก่อน
โอ้อย่างนั้นเหรอ
แล้วจะใช้รถคันไหนนะต้องให้จอมพลปเป็นคนจัดรถพระที่นั่งถวายทุกอย่างต้องอยู่ภายใต้บังคับบัญชาของจอมพลป
ครับ
นะ นั่นก็คือเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่โยงมาปัจจุบันก็คือว่าคณะราษฎร 2563 ที่เขาพยายามอุปโลกขึ้นมาเนี่ยนะครับ
อืมอืม
ก็เป็นสัญลักษณ์ของการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์
อืม
นะอย่างชัดเจนซึ่งไม่ใช่ว่าอานนท์พูดแบบเลื่อนลอยไร้หลักฐานนะครับสิ่งที่เป็นหลักฐานสำคัญที่สุดประการหนึ่งก็คือ
ครับ ครับ
คำแถลงวันที่ 10 สิงหาคม 2563 นะซึ่ง รุ้งปนัสยาเนี่ย
10ข้อที่ว่าที่ธรรมศาสตร์ใช่ไหมรังสิต
10 ข้อเรียกร้องให้ปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับที่ลานพญานาคเนี่ย10 ข้อเนี่ย มันไม่ใช่ว่ารุ้งเขียนเองรุ้งก็ไปสารภาพกับ
อืม
BBC บอกว่า อ่านยังไม่รู้เรื่องเลย
อ้าวเหรอ
แต่ว่ามีผู้ใหญ่นะฮะ บังคับให้ขึ้นไปอ่าน
อ๋อ
นะเพราะฉะนั้นมันมีหัวโจกที่อยู่เบื้องหลังอยู่
ใครอาจารย์ใครรู้ไหม
นะ อันนี้แหละผมยังไม่รู้แต่ถึงรู้ผมก็อาจจะเอ่ยชื่อไม่ได้นะแต่ ไอ้การกระทำของกลุ่มคณะราษฎร 2563 เนี่ยนะครับ ศาลรัฐธรรมนูญท่านมีวินิจฉัย
อืมอืม
นะลงมาบอกว่าเป็นการกระทำที่ล้มล้างการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนะซึ่งผิดรัฐธรรมนูญมาตรา
บ่อนเซาะ อันมีพระมหากษัตริย์เป็น ครับ ครับ
49 นะแล้วก็ ให้หยุดการกระทำดังกล่าวทันทีทั้งขบวนการและเครือข่ายนะแต่ประเทศไทยมันก็มีความเฮงซวยอันน่ามหัศจรรย์ คือ คดีใหญ่ขนาดบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญซึ่งตัดสินแล้วเป็นที่สิ้นสุดและมีผลผูกพันทุกองค์กรนะ มาตรา 49 เนี่ยมันควรจะนำไปสู่การทำคดีประมวลกฎหมายอาญามาตรา
116
116 นะซึ่งเป็นเรื่องของกบฏล้มล้างการปกครอง
ครับ
คดีนี้ก็ยังไม่เกิด
อืม
นะ ไม่มีใครทำนะคนมีอำนาจในบ้านในเมืองไม่ทำ
อืม
ทั้งที่คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเปิดทางให้ทำ
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่